สวัสดีคุณพี่ประภาดา สวัสดีครับ คุณแถวสวัสดีครับผมนะ ขอบคุณครับ คุณนภาวดีสวัสดีครับนะ พี่ราตรีนะฮะกับหลานเจสันสวัสดีครับ Good morning ครับผมนะฮะขอบคุณครับ ช่องเสือพาไปนะครับ เดี๋ยวพี่เสือจะลงไลฟ์ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ
ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
นะขอบคุณสำหรับทุก ๆกำลังใจในการชมในเช้าวันนี้นะครับผมนะ เดี๋ยวพี่เสือจะขึ้นใหม่เลยนะครับผมนะท่านที่ดูอยู่ในช่องเสือพาไปนะตอนนี้ก็กระโดดไปช่องเสือพามาก่อนนะครับ เดี๋ยวพี่เสือจะขึ้นไลฟ์พาไปนะครับ ขอบคุณนะครับ วันนี้มีกิจกรรมดีๆเนาะแจกครีมเอ่อแจกค่าคอมมิชชั่นทีพีสกินด้วยนะครับผมมีป้าแตนรำด้วยนะครับ ผมมีป้าแตนรำนะฮะอย่าลืมดูนะครับ
I R K O ให้นะครับผมสวัสดีนะครับที่เป็นกำลังใจให้ครับ คุณพี่กล่องแก้วใสนะครับ กดให้แล้วนะครับนะ ก็ขอบคุณมากครับ เป็นข้างลุงพลป้าแตน ครัววิภาจงเจริญร่ำรวยเงินทองแข็งแรงครับผมนี่นะครับ คุณกวินาก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมขอบคุณมากนะครับที่แวะเวียนเข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับ ผม คุณป้าบัววันก็สวัสดีสาธุนะครับ พี่ดาริน สวัสดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับแล้วก็ทักทายคุณสิริกรแล้วก็คุณพี่กล่องแก้วใสก็ทักทายมาด้วยกันนะครับผมขอบคุณมากนะครับผมคุณกวีนาก็สวัสดีนะ ครับคุณพี่ดารินก็ทักทายคุณกวีนาคุณป้าโบวันนะครับแล้วก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับนี่ ก็ส่งสติ๊กเกอร์รอยยิ้มมาให้นะครับผม
เสือติดเหลืองไหมอ่ะ
ยังไม่ได้ดูเลย
เสือติดไหม
ยังไม่ได้ดู
ไม่ติดเหลืองไหมอ่ะ กด
อ๋อไม่ติดไม่ติดไม่ติด
อ๋อไม่ติด
นึกว่าถามว่าลงไลน์แล้วติดเหลืองไหม
ไม่ไม่ไม่
พี่ดารินขอบคุณมากนะครับที่มากดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือน
สวัสดีค่ะ
ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับคุณพี่ดาริน
อ๋อไม่มีอะไรค่ะ ไม่มีอะไร สวัสดีนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีค่ะ
เวนะจิตาริสังโฆสังฆานุภา
เวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวะปาลิโตจารามิชินปัญชเร ติ
บุรพารัสมิงพุทธคุณังบุรพารัสมิงพระธรรมเมตังบุรพารัสมิงอสังขานังทุกขโรคพยังวิวันใจเยสัพพทุกข์สัพพโส
ย้ายย้ายดอย เอ่อเชียงใหม่เชียงรายใช่ไหม ใช่ไหมพี่รัก
ดูท่าทางลุงไม่ค่อยหนาวเลยนะ เอฟ ซี
ฮะ
ดูทางลุงไม่หนาวเลย
ไหน อ๋อ
แต่แต่แต่ดูดู
ลุงแกน่าจะไม่หนาว
ดูสภาพของนายโพธิ เอฟ ซี
พี่ร้อนลุงไม่หนาวอ๋อน้องเอ็นเอ้าถามลุง
แค่นี้ผมว่านะครับเอ่อผมก็
พี่ร้อนใช่ค่ะ น่าจะไม่หนาวนะพี่ร้อน
ยังอุ่นที่คออยู่นะ เอฟ ซี
ดูนายโพธิ นายโพธิไปเมืองนอกนะฮะตอนนี้
นายพิธินายโพธิเพิ่งกลับมาจาก Korea
โคเรียฮะ
อืม
ประเทศโคเรีย
เพิ่งกลับมาจากโคเรีย
ดูหน้าตาก่อน
ครับ
ดูหน้าตาก่อน
ผมเพิ่งมาจากอ่าประเทศที่มันหนาวเหน็บมากเลยนะฮะ
อ่ะอ่ะ อ่ะไม่ต้องดูนายโพธิดูแม่กำใสแล้วกัน
โอ้
เห็นไหมครับใส่พลุงพลังเลยนะฮะเอฟ
อันนี้เพิ่งเพิ่งอันนี้เพิ่ง
ซี
หนาวมาก
ลงมาจากดอย
ใช่ใช่แม่กำใส
ค่ะ หนาวมากนะคะ
ค่ะ
หนาวมากเลย
เพิ่ง
เย็น
นะครับ
ลงมาจากดอย
มากเลยใช่ไหมคะ
เย็นมากเลย
โอ้นะคะ
ไม่อยากตื่นเพราะว่าอยู่ดึกเมื่อคืนนี้
เนี่ยค่ะดูแม่คำใสก็รู้นะคะ
ลุงไม่เห็นหนาวเลยเจ้าไปดูเจ้าสภาพเจ้ากับสภาพลุงดิ
อ่ะ
โอ้ลุงเหรอ
ครับไม่เห็นว่า
สวัสดีค่ะคุณลุง โอ้โหลุง
ไม่เห็นว่าลุงจะหนาวเลย
มองโกเลียเปล่าน้องในเออนายนายโพธิเป็นมองโกเลียแน่นอน
แข็งแรงนะคะ
เออ ใช่มองโกเลีย
เมื่อคืนนี้เฝ้าหนูนา
เออ
หนูนานอนคนเดียวก็เลยเฝ้าก็เลยหนาว
โอ
ตื่น้เช้ามาเลยหนาว หนูนามานอนตรงนี้ หนูนาพาดู
ค่ะหนูนาพาไปน่ะ
จ้ะ
โอ้จ้ะ
เลยมานอนตรงนี้
อืม
ครับ
เดี๋ยวต้องสวัสดีค่ะ เอฟ ซี น้องเอ็มที่น่ารักค่ะ
อ่าคึกคักแล้วนะฮะ เอฟ ซี ตอนนี้บรรยากาศนะฮะ น่าจะมีอะไรเร็วๆนี้นะฮะ เอฟ ซี
วันนี้มีอะไร
นั่นน่าจะมีอะไรเร็วๆนี้แหละ
วันนี้มีอะไร
ดูดู
มี
วันนี้มีอะไรเร็วๆ
บรรยากาศคึกคักนะ
วันนี้แปดโมงถึงสิบโมง
นี้ อ่า
แปดโมงถึงสิบโมงเลยบอก
อ่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามารอลุ้นกัน
เดี๋ยวจะมีการเดี๋ยวจะมีป้าแตนรำ
อ่า
นะ
พี่คณิตค่ะสวัสดีค่ะ
ป้าแตนจะรำให้กับพี่นาทีช่องคอยบอกจะแล้วห้าหมื่น subscribe
ว้าว
หอหมื่นห้าหมื่น subscribe
แล้วก็มีการแจกค่าคอมมิชชั่น ที พี Skin
โอ้โห
นะฮะ
งานนี้นายจะได้หรือเปล่า
อืมวันนี้มี
ก็
นะฮะเอฟ
แต่
ซีมาลุ้น
จะมีแล้วก็
ของดี
เดี่ยวๆนะ
จะมีรางวัลพิเศษสามนักขายดีเด่น
อ๋อ
นักขายดีเด่น
สาวนักขายดีเด่นสาวนักขายดีเด่น
สามนักขายดีเด่น ห้าชื่อที่เข้ารอบมีแล้วนะครับ
มีใครบ้าง
ไทยบ้านนอกเด้อ
ใคร
ชายชาแนล แอนแฟมิลี่
อุ้ย
มานาสตอรี่
ช่องใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
เสือพาไป
เออ
สุดยอดเลยนะ
นายโพธิ
สามคนจะได้เงินรางวัล
ไม่มี หนึ่ง
อีกสองคนจะได้ส้มโอเป็นรางวัลปลอบใจ
ติดหนึ่งในห้า
ถ้าใครดูแล้วก็ทำให้เหมือนห้าคนนี้นะคะ
ฮะ ส้มส้มโอบ่
ส้มโอ
แต่ว่า
รางวัลที่สี่ที่ห้าได้ส้มโอบ่
สี่ที่ห้าได้ส้มโอ
โอ้
เข้าใจไหมเสือ
อืม
เวลาโฆษณาก็เพราะว่าคนดูก็ของป้าคำใสนะสี่คนห้าคน
อืม
ก็เลยไม่มีคนซื้อ
อื โหน่าเศร้าเลย น่าเศร้า
คนดูน้อยอ้าว
คนดูน้อยค่ะ
อย่างน้อยก็ยังมียอดก็ดีนะฮะ
นะ
โพธิก็บ้านใหญ่นะ
ครับผม
ฮะ
เอาอุ๊ยอุ๊ยบ้านใหญ่นะสองหลังเลยนะ
โพธินี่พูดอะไรนี่ โพธินี่เอาชื่อ้โพธิทิ้งลงน้ำปลาก็เด่นขึ้นนะคะ
โอ อืม
อ้าว
ทำไมปลาตายบ่
ทิ้งไปไหนนี่ทิ้งใส่หญ้าหญ้าก็ตายนะคะ
อ้าวทำไมล่ะ
เอาชื่อโพธินี่มัน
น้องไนได้ส้มโอ
มันมีอาถรรพ์เหรอ
มีอาถรรพ์มากนะคะ แบบป้าคำสายนี่เดี๋ยวจะพึ่งพาอาศัยอีกนะคะ
ไป ยัง
รออีกหนึ่งอาทิตย์ถ้าไม่ขายก็ไปหาโพธิอีก
ครับผม
อ่า
นะคะรอมันได้สามอาทิตย์แล้วอาทิตย์ที่สี่ยังไม่ได้ขายอยู่ก็จะพึ่งพาคุณลูก
อะไร รออะไรเหรอคะ
ขอรับ
เอาก็พึ่งพาให้เอากล้องไปสาดหน่อยเพื่อจะได้ขายวันนั้นนะขายสี่สิบตัวโอ้โห
อ๋อ โอ
กุ้มเป็นห้ลายเดือนเด้อ
อืม
เอากล้องไปสาดเดี๋ยวผมจะเอาน้ำร้อนไปสาด
นะ
โอ้ ป้านายโพธิคือเป็นตาอุ่นก็มูแท้
ไงไม่ธรรมดาอะไรก่อน
โอ้
คนผู้ใหญ่ นี่หยังกะใหญ่ซื้อเสียงกะใหญ่คนกะแพง
ครับผม อืมเอาวันนี้
เสื้อกันหนาวกะใหญ่
ครับผม
เป็นตาอุ่น
เดี๋ยวขายให้ทั้งวันเลยนาย
แล้วก็มีอะไร
ฮะ
ขายให้ทั้งวันเลยถ้าจะพูดขนาดนี้ถ้าจะอวยขนาดนี้
ด้วย เอาก็อวยจริงๆไง
ช้าไป
เพราะเขา
เอากล้องไปสาดเอาน้ำร้อน
เนาะ ได้ยินไหมโพธิตอนตอนนั้นน่ะตอนนั้นน่ะได้กี่ตัว
ครับเอาเอาต่อต่อยังยังยังไม่จบอ่ะ ครับผม
วันแรกได้สามสิบตัว
ครับ
เออ
ตื่นเช้ามาอีกนำเข้าไปอีกสิบตัว
อืม
ครับ
อืม
อีก
ผม
เออ
สองสามวันเข้ามาอีกสิบห้าตัวโอ้โห
อืม
เออ
ไปรีอาทิตย์เดียวขายดีขายดี มันถึงจะขายดีใช่ไหม
เขารอนายโพธิอยู่
จะมาใหม่อีกแล้วแต่ว่ารอ รออีกก่อนเพราะว่า
ครับ
ไม่ ไม่อยากรบกวนมันงานโพธิก็เยอะอยู่
ครับผมตอนนี้อ่าอยากจะแยกร่างอยากจะไปเรียนวิชานินจานะฮะแยกร่างนะครับผม
ถูกต้อง เดี๋ยวจะหาอาจารย์จริงๆก่อนหรือว่าแยกร่างได้ไหมทำโพธิสักสามคนนี่
ครับผม
อืม
ครับผมถ้าผมจะแยกร่างโอ้ผมดีนะดีดีถ้าแยกร่างได้ดีดีดี
เนาะ
ผมจะแยกอีกอีกคนนึงเอาไว้ตรงนี้อีกคนนึงเอาไว้อยู่บ้าน
ยามเช้านะทุกคนนะ
วันไหนไม่มีไม่มีอันถ่ายก็มาถ่ายป้าแตนกับลุงพลยืนอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนนะคะ
ครับอ่ะเอาเอามีต่อต่อต่อ ครับผมอ่า เออครับผม
เอาไม่มีอันถ่ายมาถ่ายจริงๆนะคะ
นี่อะไรถ่ายก็มาถ่ายรูปพุตเตอร์โปสเตอร์อยู่ที่นี่
ย่าเพราะว่าลุงพลเดี๋ยวไม่หนี ไม่หนีใครเลยค่ะจะรออยู่ตรงนี้นะคะกับป้าแตน ยืนอยู่ตรงนี้มาไม่เห็นก็แยกร่างได้บอกว่าไปถ่ายรูปกับลุงพลป้าแตนไปเขาก็มาถ่ายนะคะ
เอาละ
อุ้ยดูดอกไม้ก่อน ดอกไม้นะคะ โอ้โห จัดสวยงามเลยเนาะ
โอ้เอียด
พี่อันนี้เตรียมตัวเดินทางตลอดใช่ไหมเนี่ย
เดินทางไปไหน
เนี่ยกระเป๋าพายเป้อยู่บ้านอยู่แค่นี้พายเป้อยู่ตลอด
อ๋อ
เหมือนกับว่าเตรียมเสบียงไปกินข้าวอยู่กลางป่าตลอดเลย
อ๋อ อ๋อไม่ได้ในกระเป๋ามีสมบัติ
โอ้ในกระเป๋ามีสมบัติเงินล้านนะไอ้สิ
อืม
มีช้างด้วย
มีอะไรต้องยกไหมเนี่ย
มีมี
นะ
รีบยก
เดี๋ยวผมจะยก ช่วยเพื่อนก่อนนะ
มาจะจับให้
เอฟ ซี เดี๋ยวไล่วางไว้เอามีขา มีขา
มีขาจึ๊ก
ไม่อ่าเรามีขานะ เอฟ ซี
มีขาจึ๊กเลย
รออยู่ก่อนตรงนั้นได้ไหม
ให้ช่วยอะไรไหมเอ่ย
ไม่ต้องพูดเข้าไป
นี่
จะได้ไม่ต้องถอดรองเท้า
เลย
โอ้ดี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 ผมจะเป็นมือผมก่อนอ่า
เข้าไปเลยหมดแล้วบอ
หมดแล้วบอก
ไหน
ตัวนั้นเอาไว้นั่นก่อน
หมดแล้วล่ะเออ
อันนี้บอลุง อ๋อไว้ก่อนไว้ก่อน
ไว้ก่อน
ตอนนี้ไว้ปลูก
อ๋อไว้ก่อนนะหมดหรือยัง
หมดแล้วไม่มีอะไรแล้ว
อ่าโอเค
พวงมาลัยเอามาสี่พวง
หมดแล้วนะเอฟซี
พี่แอนพวงมาลัยอีกพวงหนึ่ง
กล้วยไม้นี่รู้สึกว่ามันไม่เหี่ยวเลย
พวงมาลัยอีกพวงหนึ่ง เดี๋ยวไหว้ปู่
เปล่งปลั่งอยู่ตลอด
อันไหน
พวงมาลัยอีกพวงหนึ่งอันนี้ได้สาม
กล้วยไม้
อืม อันนี้เนี่ย
ติดมุ้ย
เออ ใช่
อ๋อโยงหมดติดมือ
ติดมุ้ย
เออดีมวยเออดีมวย
สวยมากเลย อันนี้ดอกเหี่ยวแล้วเนาะขึ้นใหม่แล้วนี่
ถ้ามันนอกไปครับ ลูกน้ำจะ สามขวดหรือยัง
ครับ ทำไมเขาเขาสวย
สวยนะเมื่อกี้เธอ
น้ำจริงบ่ได้บ่
ผู้ผู้อยู่เบื้องหลังนะฮะ เอฟ ซี เราจะแอบอยู่กำแพงนะฮะ
หน้าบ้าน หน้าบ้านลุงพลนี้